ทัวร์ลง แสนดี ลูกชัชชาติ หลังโพสต์เดือดถึง ก้าวไกล ลั่น พิธา ไม่มีวันได้เป็นนายก แถมไม่มีนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ ได้เวลาที่จะต้องเสียสละทุกอย่างแล้ว สีส้ม เพื่อให้ฝั่ง สีแดง เพื่อไทยนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคต เรียกได้ว่ากลายดราม่าร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากที่ แสนดี แสนปิติ สิทธิพันธ์ ลูกชายของ ชัชชาติ สิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ที่ได้ออกมาโพสต์ประบอนอการเมืองผ่านทาง สตอรี่ในอินสตาแกรม ถึง พรรคก้าวไกล และนาย พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ระบุว่า ทีมสีส้ม พรรคก้าวไกล ขอให้ผมได้พูดความจริงกับพวกคุณ ในฐานะคนที่ support เพื่อไทยหนึ่งในพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนเผยความคิดเห็นส่วนตัว เก้า ข้อ ดังนี้ หนึ่ง จุดการแก้ภาษามาลายูหรือภาษามาเลสองร้อยเจ็ดสิบสอง จะไม่มีวันเกิดขึ้น สอง จุดการแก้กฎหมายที่เป็นที่โต้แย้งจะไม่สำเร็จ สาม จุดพิธาไม่มีทางได้เป็นนายก ไม่มีวัน สี่ จุดตราบใดที่พรรคก้าวไกลยื้อเพื่อโหวตนายกต่อไป คุณจะไม่มีทางชนะ ห้า จุดคุณไม่เคยชนะการเลือกตั้งแบบแลนด์สไลด์ ก้าวไกลและเพื่อไทยมีที่นั่งห่างกันเพียงแค่สิบที่นั่ง คุณจะไม่ได้หมากไปสักตัวเพราะโอกาสของคุณหมดลงแล้ว หก จุดวุฒิสภาและคนทั่วไป เขาไม่สนใจข้อเรียกร้องของคุณหรอก พวกเขาจะมีอำนาจต่อไปอีกหนึ่งปี การเลือกตั้งครั้งหน้าพยายามชนะให้เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ไทยรักไทยเคยทำได้ตอนปี สองพันห้า แล้วผมจะลองคิดดูอีกที เจ็ด จุดคุณไม่มีนโยบายเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ นายทุนต่างๆไม่ต้องการให้พวกคุณมีอำนาจ ส่วนเกษตรกรต้องการนโยบายที่จ่ายเงินให้พวกเขาได้ ไม่ใช่นโยบายความเท่าเทียมทางเพศ หรือการแสดงออกว่าที่ไร้สาระพวกนั้น แปด จุดโดยสรุปแล้ว ไม่มีใครต้องการให้คุณได้ตำแหน่ง มีเพียงแค่พวกวัยรุ่นบ้าบอกับเด็กที่ไม่เชื่อฟังเท่านั้นแหละ เก้า จุดพรรคของคุณมีอายุแค่สองปี พวกคุณทำอะไรบ้างล่ะในช่วงห้าปีที่ผ่านมา มีแต่คดีแล้วคดีเล่า แถมระดับหัวหน้าสามคนยังโดนแบนถึงสิบปี และพิธาเองก็จะโดนแบบเดียวกัน อีกทั้งยังมีข้อความหนึ่งระบุว่า ได้เวลาที่จะต้องเสียสละทุกอย่างแล้ว สีส้ม เพื่อให้ฝั่ง สีแดง คุณได้โอกาสของคุณไปแล้ว ตอนนี้ควรให้พวกเรา เพื่อไทยนำพาประเทศไทยไปสู่อนาคต เพราะเราเป็นคนที่ให้ความสำคัญทางเศรษฐกิจมาเป็นลำดับต้นๆตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นเสือตัวที่ห้าเราจะไม่มีวันทำสำเร็จถ้าคุณเอาแต่พูดเรื่องปัญหาสังคมและกฎหมาย เราควรโฟกัสที่เศรษฐกิจและวิธีหาเงินเข้ากระเป๋าประชาชน อย่าให้เราต้องทำให้สิ่งที่ชั่วร้าย ฟังพวกผู้ใหญ่บ้าง เพื่อไทยคือพรรคของประชาชน ส่วนก้าวไกลคือพรรคของพวกตื่นตัววอกาซึมและพวกที่ต้องการล้มล้างวัฒนธรรมนอกจากนี้แสนดีโพสต์ข้อความทิ้งท้ายระบุว่า เพื่อความชัดเจนนะ ผมคิดว่านโยบายของก้าวไกลน่ะ ใช้งานได้จริง มันคือการพลิกโฉม และมีความสร้างสรรค์มาก แต่ผมไม่ชอบผู้นำและคนที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงท่าทางการประท้วงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ผมยังคงเป็นคนฝ่ายประชาธิปไตย และไม่ได้ต้องการให้เพื่อไทยร่วมรัฐบาลกับประวิตร อนุทิน และรวมไทยสร้างชาติ ได้โปรดเข้าใจในความเห็นที่แตกต่าง เพราะเราทุกคนมีมุมมองที่ต่างกันเพื่อประเทศไทย